ถ่ายกันเนาะ
กับสบายดีพี่น้องเอฟซีทุกท่านเบอร์สุงหมองสุบอน
ปลาคาร์ฟเนี่ยขึ้นไปถ่ายกับปลาใน
วันนี้มาพบมาพอกับซ่องแม่ขิงคำบ้านนา
เอ้าดัน สบายดีป่ะลุง สบายดีป่ะลุง
แม่เด็กๆหาครัวปลาพี่น้อง น้องดำ น้องมอด แล้วก็
เอ้าลูก
บ่าวฮัมเหล่เพิ่นผัวสาวเอื้อย มื้อนี้มาสลองพี่น้อง
แม่น้องเจนจะกลับบ้าน
อีเสี่ยวแม่น้องเทนจะกลับบ้านแล้วจะกลับไปหาลูกหาผัวแล้ว ก็เลยเอาเงินกับเจสายพี่น้องพากันมาซื้อ ปลามาเห็ดปลาหนึ่งหมักนาว
ดำ
ป้ายังบ่ตาย
ปลายังไม่ตายเลย
อืม หน้าเนียนๆเลยเนี่ย เป็นแบบ
ไปแม่หามไปเก็บปลาเออนะ มีหัวขาเอามานำด้วยล่ะ หัวขามานำด้วย รายการ
ต้องมือเอาขี่
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
มันออก
ต้มต้มเห็ดปลาหนึ่งหมักนาวพี่น้อง
เอาขี่ออกวะนี่
เอาออกเลยเฮ้ย
เอาลายบัวมันนะ
ข่านะ บอ ลายเติบก็ได้
นี่
เป็นแมวบ่นะ
เวลา
ยิงจ่อยเฮ้ยมึงบ่ได้ไปงานอ่ะนะบ่ ไปงานศพ
มาแต่ มันสิไปมาอยู่
เฮ็ดอันนี้แหละจังไปเนาะ
อืม เออเออแต่ ได้สามแบตโทรศัพท์ไปเลย
เออเออ
ก็ไพ่บนแบตแต่มือไปสวิตตีพี่น้องทำภาษาบนมือเลย
บ่ได้ไป
ไพ่ดับบนมือเด้
เมื่อคืนนี่นั่งกับไปบ่
ไป
เออเมื่อคืนนี่นั่งบ่ได้ไปกันดี
อืม
เมื่อแรกไปกันดีเนาะไปนอนที่พุ่นเอา
เออ
ไปสวยเขาเจ้าเห็นหนังขาวหนังน้ำพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยอันเสี่ยวสิเมื่อมื้ออื่นพี่น้องก็เลยว่า มาหาเสี่ยวซะก่อน
ปลาคางกันปลาปลาคางมัน มี
เสี่ยวจะเมื่อปลาแล้ว เรากำลังข้างน้ำพี่น้อง เสร็จปลานึ่งมะนาว
ได้ของใหม่เลยแบบนี้
อีเสี่ยว
ลุกขึ้นมา
มาสิเมื่ออันแล้วพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นเมื่อปลาเสี่ยว
สวัสดีพี่น้อง
เจ้าคุณได้ได้สิหายนำ
มึงห้ามหาย
เอานี่แหละ
ฮะ เออ ให้กูเสืออยู่ว่าผู้นี้เสียให้กูเสืออยู่ว่าผู้นี้ชายนะมึง
หายน้ำยาบะหมี่แนวกิน
พอมี พอมีอันจะกินแล้ว
อืม หายน้ำข่อยเลย
ว้าว
เอาหน่อย
ไปดำเร็ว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 
เสียขอกาสิได้เมื่อหาลูกหาผัวแล้วพี่น้องมัน
ละลงด้วยหันเด้อละลงด้วยกราบมันนะ
ดีใจด้วยนะเพื่อนรัก
ค่ะ สมสมใจ เอฟ ซี เนาะ
โอ้ยสมใจมึงหัน
บอกกูยังเซยอยู่
ว้า
เอฟ ซี อยากให้เมื่อ อืม สมใจเมื่อไหร่แม่งจะกลับเลิกกับผัวแล้วเหรอ ไม่สงสารลูกเหรอ ขนาดมาก็ยังคอมาเลี้ยง
โอ้
ครับ
แท้นางหันดีใจ
ล่างก่อนล่างเก็บมันล่างเก็บนั่นนั่นนั่น
ลูกเป็นบ่าวเป็นสาวอะไรพี่น้อง
เมื่อพี่นั่นเรียกเลิกปล่อยหน้ามึง เนี่ย
สามปีบ่เคยสองปีเนาะ
สองปีปลาย
สองปีไปพี่น้องห่างกันมา
ค
เมื่อเฮ้ย
ล้ายๆแบบแบบทำงานเมืองนอกเบย
เมื่อคืนแรกพี่เท่าปวดมันเยอะ
โอ้ย
วิญญาณปิดเน็ตกึบเยอะ
กูสิบล็อกสมัยก่อนสามคืน
<laughs>
ห้ามรบกวน ใส่เครื่องบินมาโหลด
ก่อนสิเข้าห้องนอนก็ใส่เครื่องบินบ่
จับมาดำจับปลา
<laughs>
อืม
เสียวานก่อนสิเมื่อแวะคลินิกก่อนเด้อ
เออ กูว่าว่ากูเหมือนกับกินอยู่แล้ววะ
<laughs>
สู่ป่าบ่ตายกับโซเค
ห้องมาบังนั่น
ลาดลงลาดลง
เด็กใหม่เว้ย
ทีมน้องมาก่อยป่าน
อย่าเพิ่มป้าช้างเสร็จเอง
วางไว้ให้แล้วเออวางซ่อนกันไว้ลูก
บังบ่งามปาน บังเครื่องฮะ
ลาดลงทำแหละลาดลง
ดำ ดำ
แต่เด็ก
เอาไปเอาไปเห็นนะมันเรียบร้อยก่อนยิงจ่อยนางอะไรหายน้ำ
บังทางร้านอาหารนั่นเอง น้องเทศติดเสือแล้ว
หายไปกินเองบ่เนี่ย
นะ
ฮะ
หายไปกินเองเลยนะ
หาเป็นเอง
แต่เป็นเพียง
ได้บ่
เทนชาดียังไงเทน
โอ้ผัวสะเอื้อยพี่น้องเฮ็ดกับข้าวเป็นเด้อ
ลุงยังตึกตัวภาษา
เป็นอยู่แล้ว
บ่น่าอะไรมึงแน่ผัวน่ะเฮ็ดกินให้ได้กับ
ดีค่ะ
จิ้มเลยเด้อ
หืม เป็นจังได๋ได้ผัวสุดนี่ ปลื้มบ่
ปลื้มมาก
ปลื้มมาก ขนาดนั่งเฮ้ย นั่งยังไงวะ ไอเห็นด้วยอร่อย
ฮะ
ที่ว่า รักผัวมากขาดไม่ได้ตัวติดกันตลอด ผัวเห็ดกินกะก่อนเด้ <laughs> ผัวเข้าห้องน้ำกะก่อน
เอาแบบ เอาแบบด้านตี
เออ
ต้องจัดแบบนั้น
<laughs> ติดผัวมาก
แทนที่จะเป็นแทนที่จะเป็นอย่างอื่นสิหายน้องกูเสือเป็นผัวมันบอก
เออ
อืมลงสนาม
ตัวกิน
ผัวกิน
ไม่ได้ตัวนะแพง
จะแพงคอยสันได้
แพงสาวเอื้อยอยู่บ่
จะแพงคอยสันได้ยังไง
กล้าบ่ได้เลยเนาะ
สุดหัวใจ กล้าบ่ได้อะค่ะ
แพงคอยกับแพงแพงแพงเมียกับแพงผู้สาวในแพงสำคัญอยู่ อ้าวปัจจุบันหัว
อ๋อ
ใส่ใส่ใส่ละลายแล้วล่ะจะบ่ข้าว
คือบัวลงเคยน้ำเดือด
พี่น้องแพงเมียเมียบ่ได้สำคัญนั่น
เอา
เข้ามาอะไรกับแพงผู้สาว
ใส่ลาบเท่าเลย พอมาใส่ลาบเท่าเลยกบกบกบ
เครื่อง
คอน่ะบ่ได้ได้แต่กบ
ใส่
อุ้ยกบเขา
นี่ได้อยู่
เครื่องมันมันยืด
เอามาใส่
มันเขาเอามา
เขาซื้อบ่
มันบ่ม่วน
ให้บ่เขาเอามาให้
บ่ลอยซื้อบ่ลอยกบเนี่ย
เอาซื้อมา
เออเขาซื้อมาให้ เข้ามาสิคอเขา <laughs>
มามาใส่ไว้
น้ำกันซี่
ใส่ไว้
แม่นสิ
อ่ะ แม่นบ่
ปวดแล้วแม่ก็สิลาพระเขา
อืม เนาะหัวหอมเลยเนาะ
น้ำกระเพาะ น้ำอีเถาะ
แม่นติ
เพาะ มาหาเด็กบุบุละ
ที่นำภาพมาแต่ฮุกโล
กำลังต้มปลาพี่น้องก็จะนึ่งมะนาว
เฮ้ยอยู่ฝั่งไทยก็ไม่ได้เฮ้ย
ต้มปลาพี่น้องแล้วก็สิเอาน้ำจิ้มซีฟู้ด
มาก พวกผู้ชายใหญ่
ผ่าน
ราดค่ะ
ผู้ชายเราเสื้อดำๆนะไม่ตามจอ
น่ากินไหมคะ
ไม่ใช่ตั้งจอก็กระเทยจ้านะกับผู้ชาย
น่ากินบ่พี่น้องจ๋าน่ากินบ
อันนี้ ถ้าอยากจับเพราะว่าลูก่โตแล้วนะ
เป็นนะฮะ
อืมเอาเลย
เผ็ดแบบนี้ไว้พี่น้อง
ว่าพักให้รักษาได้ไหม
ใครอยาก เลียนแบบแม่ขิงคำเลยเด้อใส่ต้มต้มต้ม
เนี่ยนะเข้าฟิวผู้ชายเขาจะกินดีกว่าอยู่
ต้มเอาพี่น้อง
ก็ขับดีไป
ลองดำตำแจ่วซีฟู้ด
ผู้ชายเล่นนะคนนี้
รสชาติจะเป็นยังไงเนาะ
สบายดีป่ะลุง
มันเป็นเพื่อแบบหาอะไรแบบนี้นี่
ผู้สาวโตเล่น
โอ้ยิงเกลือกันล่างถ้วยกองก้น
ขออนุญาตด้วยค่ะพี่น้องค่ะ
ร้อยบ่มีอะนะบ่ร้อย
อย่าง
น้ำปลาค่ะคุณหลาน
หมดแล้วค่ะอย่าถามนะคะหมดแล้ว
ตัวนี้ต้มแล้วพี่น้อง ทั้งเบิดปลาเขาได้สี่กิโลได้อยู่สองสี่ห้าหกเจ็ดตัวพี่น้องสุดคุ้มพี่น้อง
กินไม่หมด กินไม่หมดหรอก
แต่เขาปิดไว้
ถ้าไปกินอยู่ร้านอาหารนี่โต๊ะหนึ่งประมาณสองร้อยเนาะ
มึงตีสองแล้วมึงกระไรเนาะ
เจ็ดไปต่อแล้ว
เด็กก่อนค่ะ
อ่อนนี่
น้ำจิ้มก็สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วพี่น้อง
ก่อนค่ะ
เอออ่อนค่ะ
จ๋า
จะหอนปะเจ้านี่
ร้อยมาลาดค่ะร้อย
เออ อ่อนค่ะ
ยิงมาลาด
หลานเลยใช่ไหม
ลาดลงเลย
อุ้ยห้อน
ตักเอาเลย เออ
แล้วแล้ว
ขออนุญาตนะคะ
หืมทำไมมันน่ากินอย่างนี้
เมืองศิลา
อืม อืม อืม
โอ้
อย่าให้ดำน้ำลายเฮ้ยได้ดำ
ดำน้ำลายร้อยน้ำน้ำลายย้อยลงนะ
เนาะ
แบบว่าลาดแบบ น้ำนี่นะบ่ต้องบ่ต้องจงเลยพี่น้องลาดไปเลยบ่
โอ้ยังท้องตัวเลยเลย
จงมาได้
เออไว้แหก
บ่อีก
เออ
โอเคค่ะ
ใส่อีกใส่อีกนิดหนึ่ง
พอแล้ว
อืม
น้ำลายเฮ้ยได้ดำ
ยั่วจ้ายั่วยั่วจ้า
เออเขาเอ้ยเอิ้นแล้ว
ค่ะ ขอบใจเสียอะไรเนาะสำหรับ
เขาเอ้ยเอิ้นเร็ว
จะจะคิดถึงหนูไหมคะ
ปลา คิดถึงค่ะ
มาหอมแก้มสักฟอดหนึ่ง
ของหน้าแตกเด้
ถ้าพอน้องเทนน่ะโบแตกนัก
อันนี้นะครับ
นะเดี๋ยวเอา
เฮ้ยสรุปกูเรียกเสี่ยวหรือเรียกไพซูนี่
จาก
ไม่เกี่ยวกันนะ
มาจาก
แล้วลงไปเอาเท้าไว้กูเด้อ
มาจากไหนเนี่ย
มามดเอาเท้าให้อาได้อยู่แล้ว
เลี้ยงเสี่ยวและเลี้ยงร้านกันเลี้ยงคือกันอะไรค่ะ
อ้าวเรียกง่วงก่อน
มันไปเอาเองเลย
อ่า
นางไก่พัวดอก
เออ
ถ้าปีนจับกูเด้
อือหือ
ว้าไว้เฮียเฮียแล้วเฮีย
เดี๋ยวนี้บอกเรา
ไอ้ลงมือนั่นน่ะ
กู้ลงเอง
อ่าจะไปปังเลย
ปีมันบอกว่ามากล้าดูเลือด
เอ๊ะหลานสา
โอ้ยนี่
ร้านจะได้สงานค่ะ
เอาใส่ปะติงได้สะอันอันได้ใส่แม่ติงได้สะลูก
เดี๋ยวโทรเอาบักฮาม
คือมาห้องแล้วสะ
ว่างทางเลย
เอากินเด้
รับ
โอ้ย
อืมลงหีบเด้
เดี๋ยวใช่ไหมครับ
ไปจะให้มันเอือบตับอยู่
โอ้ย
มีตัดออกเป็นไทย
ลูกชายเป็นนั่นนั่นตลอด
มันเป็นยังหรอก
ลมเบิดมือลมผู้
แปดเอา
อ่า
สาวนะ
ปลาห้าตัวนะคะ
อืมหอมหอม
แซ่บอยู่เว้ย
ธรรมดาซิม
ผูกมั่วว่านะประตูดีๆหลังเป็นมากินปลาหนึ่งบางหน้าน้ำข้าวอยู่นี่บ้านร้านสีเขียวนี่
อือหือ
ไม่ไหวเด้อลูกหล่ะ
ไม่ไว้เด้อ
มาบ่ไหวเหลือแต่ก้างนะลูกเอ้ย
อืมบ่อยากแล้วก็ยากนะ
อ่า
แต่ลูกครับพวกครับ
แซ่บค่ะ
ขอบใจปลาทิ้งกันไหม
โอ้น้ำเหี้ย
ขอบคุณคุณอามากๆนะคะวันนี้เลี้ยงป่าเลี้ยงมะนาว
ทั้งอาทั้งสองนะคะ
ขอบใจปลาเทไหม
ค่ะขอบคุณคุณอาทั้งสองค่ะ
อย่าขอบคุณคนเดียวนะคะ
ทั้งสองแล้วก็ทั้งสามคนนะคะ
<laughs>
ที่เลี้ยงข่อย
อ่ะเปิด
วันนี้ก็เลี้ยงส่งคุณอานะคะพรุ่งนี้จะเดินทาง
ขั้นใครจะไปสนามก็ห้องข่อยอยู่แน่
กับสุรินทร์
กับสรินจ้า
หาลูกหาปัวนะคะ
เมนกา
มีแต่พี่ชายค่ะเขาบอกว่าพี่ชายน้องสาว
โอ้
ผัวบอก
ไม่ใช่กันน้องสาวหรอกค่ะ
พี่ชาย
จริงเหรอร้อย อืม พี่ชาย ไปเด้อพี่น้องได้สิบทานพี่น้องเอ้ย
แซ่บอยู่พัวค่ะ
ใช้จานนะเป็นละ
เนี่ย ทำครับ
บ่วงก็เอามาโอเวอร์
จะชิมคำแรกนะคะขออนุญาตชิมคำแรก
ซิมดูซิมือคุณอาเป็นไงคะ
มันรู้มันรู้หลัง
ดูล่างยางมัน
อืม
ชุกอยู่เฮ้ยก็เรา
แซ่บ
โอ้โห ว่าหนายังว่าสุกโพด
อืม หืม
ไม่ครับ
บ่ชม
มันบ่มักหน้าบ่มี
บ่ชม
อืมมันน่าชวนน่ะ
ทำไมไม่บอกคะเพื่อน
อืมค่ะคือผมค่ะ
บ่ชมบ่ชมไปเอามังหน้ามาหวดอีก
ไปเอาแจวแล้วมาหวด
ย่างบ่แจ่วนะ จงมายังสั่
โอ้ยไปถึงยังสมาคมแทนนี่
ยังซองโตค่ะเด้แล้วเขาเห็นทำไม
อ๋อ ไปยืนเขา
อืมบ่ชมบ่ชม
เอาน้ำใส่
มังหน้าอยู่สวนเหรอไปเก็บแม่ดำ
มา
อะไรพี่น้องเฮาสิเก็บภาพบรรยากาศโดยเพียงสำนี้พอๆกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า
ค่ะ
ลอง ลองเลี้ยงเสี่ยวกับสุรินทร์ค่ะ
ตอนไปสี่โลตอนมาจะหาโลอีกเนาะ
กับจุลินค่ะ